ตั้งใจฟัง <coughs> ปีนี้เป็นปีใหม่เข้ามาแล้ว ยังไม่กี่วัน ก็เป็นปีใหม่ ปีใหม่ก็ปีเก่าก็เหมือนกันนั่นแหละ ในเมื่อมาครบรอบเพราะว่าปีใหม่ ความจริงเนี่ยปีเดียวกันนั่นแหละ ทุกท่านทุกคนในปีที่ผ่านมามีแต่ความทุกข์ความยาก มันธรรมดาคนเราเกิดมามันจะมีทุกข์มียากเหมือนกันทุกคนนั่นแหละ ปีใหม่เข้ามา ปีเก่ามัน ทุกข์มันเดือดร้อนวุ่นวาย นี่ก็ให้ทิ้งไปเสีย สิ่งที่ไม่ดีในปี หลังๆนี้ก็ให้ทิ้งไปให้หมด ตอนนี้ไป เป็นเป็นปีใหม่ก็ปฏิบัติเอา คนเราเนี่ย มันอยู่ในที่จิต จะมีทุกข์ก็อยู่ที่จิตจะมีสุขก็อยู่ที่จิตนั่นแหละ สิ่งใดที่มันมันไม่ดีตั้งแต่ปีเก่าที่ก็ทิ้งไปหมดเสีย ทีนี้เราก็มาเจริญเอา ที่ที่ที่มันสิ่งที่มันดี คนเราเนี่ย ถ้าหากว่ามีศีลมีทานมีภาวนา ไปไหนมันก็มีแต่คนรักคนชอบไปไหนมันก็มีความสุขความเจริญ หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส คนมีบุญมีศีลมีทานไปไหนมันก็ไม่นะ ต่ำเนื้อ ต่ำใจอะไรหรอกมีแต่ความสุขความเจริญไปไหนก็มีแต่คนรักคนชอบ เราเกิดมาในชาติหนึ่งเนี่ย ถ้าหากว่าเราทำดีมันก็ดีไป ถ้าเราทำไม่ดีมันก็ไม่ดี คนเรามันดีทุกคนนั่นแหละ อยู่ในจิตตสันดานของมนุษย์ มนุษย์บางคนเนี่ย เขา ว่าเขาดีแต่เขาเป็นคนไม่ดีก็มี ตัวเจ้าของเองว่าเจ้าของดี ไปลักขโมยเขา ไปโกหกหลอกลวงของเขา เนี่ยว่าเขา เขาก็ว่าเขาดี แต่คน ส่วนมากว่าไม่ดีอย่างนี้ แต่ว่ามันดีทุกคน มันดีแหละเขาจะว่าเขาเขาจะทำไป แต่ส่วนรวมมันไม่ดี เราเกิดมาแต่ละชาตินี้ อย่าให้เสียชาติเปล่าๆก่อนก่อนจะได้มาเกิดนี่แสนทุกข์แสนยาก ไม่รู้ว่ากี่ภพกี่ชาติชาติหนึ่งเป็นเรื่องหนึ่งชาติหนึ่งเป็นอย่างหนึ่ง ในเมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ในชาตินี้ต้องปฏิบัติเอา โชคดีที่เราได้มาเกิดเป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ เราก็ทำเอา ก็ไม่มีสิ่งอื่นสิ่งใดหรอกที่จะจะจะได้จะจะได้ดีมีสุข เรามีศีลมีทานมีภาวนามีเท่านั้นแหละ มันก็จะร่ำจะรวยไปเอง เห็นเขา ร่ำเขารวยก็อย่าไป พึ่งดีใจกับเขาเห็นเขาจนก็อย่าไปดูถูกดูหมิ่นเขา อยู่ให้เบิ่ง ดูตัวเราเองเท่านั้นก็เป็นพอ นะ อย่าไปดูถูกเหยียดหยามของคน เมตตากรุณาต่อสัตว์ สัตว์โลกเราก็เป็นสัตว์ตัวหนึ่งเหมือนกัน ถ้าไม่จะว่าจะจะสั่งสอนอะไรไป ไม่มีความที่พูดให้ฟัง เราเกิดมาไม่แค่นี้แหละคนเรา บางคนก็จนบางคนก็รวย รวยก็เพราะเขาได้ทำบุญ ได้ทำความดีอย่างที่ชาติปางก่อนก็มี มีชาตินี้เกิดมาก็ร่ำก็รวยพออยู่พอกิน มีศีลมีทาน บางคนไม่ได้ทำมาแต่ชาติก่อนมาเกิดมาชาตินี้มันก็ทุกข์ก็จนอยู่คือกัน นะถ้าว่าเรา มีความ ไม่สบายใจไม่ทุกข์ ทุกข์ใจเดือดร้อนใจวุ่นวายจิตใจ ก็ว่าเป็นอยู่อย่างนี้ก็ ให้ปล่อยทิ้งไปเสีย ให้ภาวนาเอา มันอยู่ที่ใจนั่นแหละ อยาก มีความสุขก็อยู่ที่ใจอยากมีสุขก็อยู่ที่ใจ ใจเป็นหนึ่ง คนเรา กายเรานี้มันเป็นเครื่อง นั่นเฉยๆหรอกเรามาอาศัยเขา อย่าไป ดูอย่าจะอย่าไปบังคับเขาเรื่องกายนี้ ถ้าไปบังคับเขาไม่ได้หรอก เปรียบเหมือนเราเปรียบเหมือนเรา ไปเช่าบ้านเขาอยู่นี่แหละ ถ้าบ้านหลังนี้มันผุพังแล้วก็ซ่อม ซ่อมไปมันรั่วมันก็ซ่อมไปมันพังแล้วก็ซ่อมไป ก็เหมือนกันเรามาอาศัยเขาอยู่ ถ้าร่างกายเราไม่สมบูรณ์เราก็ไม่มีเราก็เป็นความทุกข์เหมือนกัน ถ้ารักษาไม่ ไหวเสียแล้วบ้านหลังนี้ มันผุพังไปแล้วก็ออกเสีย ออกเสีย แล้วออกแล้วก็ไปเกิด ใหม่เหมือนกัน ตัวเกิดตายเกิดตายอยู่ในคนเรา แต่ว่าทำยังไงอย่าไปไปบังคับมันจิตใจเออ กายของเราเนี่ย นั่งนานๆมันก็ไม่ได้ นั่งนานได้ก็ ไปทับเส้นเลือดเส้นเอ็นไปก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไป อย่าไปนั่งนาน การภาวนานี่ก็ มี สี่อริยบท มีเดินยืนนั่งนอนได้หมดนั่นแหละ แต่ว่า ให้รักษาจิตตัวเดียวนั่นแหละ ไปไหนก็เหมือนกัน นั่งอยู่เฉยก็เหมือนกัน ถ้าไปเผลอนิดเดียวก็ไปแล้ว เอาอย่าจิตนี่เป็นใหญ่กายเป็นเบา จิตเป็นนายกายเป็นเบา อยากใช้เขาไปทำอะไรก็ได้ อยากใช้เขาไปทำบุญทำทานก็ได้เขาอยากใช้เขาไปลักขโมยก็ได้ กายนี่ แต่ว่าจิตตัวนี้เนี่ยมันเป็น ตัวกิเลสใหญ่ตัวจิตนี้ กิเลสกับตัวจิต ตัวเกิดก็ตัวจิตตัวบุญก็ตัวจิต อันเดียวนี่แหละ ไม่มีอันอื่นหรอก แต่ว่าเราอย่าประมาทมัน เรื่องจิตสำคัญที่สุดคนเรา ถ้าเราเผลอวันเวลาไหนมันก็ไปอย่างนั้นแหละ จิตไม่อยู่กับที่หรอกมันยิ่งกว่าลิงบอกหันบอกนี่พวกนั้นแหละ มัน มันสงัดแต่เวลาเรานอนหลับ บางทีมันก็ไปอยู่นอนหลับแล้วก็ไป บางคนก็นอนหลับก็หลับไปเลยนะ จิตเขาสบาย บางคนนอนหลับกับจิตมันก็ไปตามภาษาของจิตนั่นแหละ ไปโน่นไปนี่ไปไปเป็นทุกข์ก็มีไปเป็นความสุขก็มี อันตัวจิตนี้ ตัวกิเลสใหญ่ตัวจิตนี้ คนเราให้ทิ้งให้ทิ้งให้ละกิเลส กิเลสกับตัวจิต ตัวบุญอยู่ที่จิตตัวบาปก็ตัวจิตนั่นแหละ จะว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว เอาละ ไม่ได้พูดมากละ รักษาจิตเดียวก็พอ หลวงตาก็ไม่มีความที่จะพูดให้ฟัง คนเรามันก็ ชอบดีทุกคน อาศัยจิตตัวเดียวนั่นแหละ ถ้าหากว่าใครไปวัดไปวาบ่อยฟังเทศฟังสอนก็ดี อยู่บ้านก็อยู่เปล่าๆไม่มีความรู้ คนเราจะมีความรู้ความฉลาดต้อง ไปวัดไปวาคบ บัณแต่บัณฑิตเขา คนพาลอย่าไปพบ พบแต่บัณฑิตเขาจะมีความสุขความเจริญ มีแค่นั้นแหละจะตอนนี้ไปก็ไม่มีอะไรก็ขอให้มีขอให้มีความสุขความเจริญ มีอายุวนะสุขภาละ ปฏิบัติสมบัติสวรรค์สมบัติทุกทุกท่านเถิด สวัสดีปีใหม่ ขอให้ลูกหลานทุกคน มีความสุขความเจริญทุกๆคนทุกๆท่านเถิด คิดประสงค์สิ่งใดขอให้สำเร็จสมปรารถนา ทุกๆท่านเถิด สิ่งใดไม่ดีจงทิ้งไปให้หมด จงทำเอาแต่กับดีให้รักษาศีลทานภาวนา ไปเถิด จะสำเร็จ มรรคผลสมปรารถนาทุกประการ คิดสิ่งใดสมปรารถนาเรา สาธุ